สวัสดีครับฟาร์ม เกษตรครับ วันนี้ผมได้มาอยู่ที่ ตำบลพะยาแมนะครับอำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ วันนี้ผมพามาชมควายผู้นะครับ ควายใหญ่ ของลุงเลินนะครับ ก็ควายตัวนี้ถือว่าสวยนะครับ ก็เดี๋ยว พาเข้าไปสอบถามนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
นี่ครับ อันนี้เป็นถือว่าควายใหญ่เนาะลุงเนาะ
ใหญ่ใหญ่คือควายใหญ่เนี่ย
ครับ
ระดับพ่อควายพ่อพันธุ์
ตาแต้มแก้มจ้ำ
จะแต้มแก้มจ้ำ
อกได้หมดเนาะลุงเนาะ
ได้หมดได้หมด
ครับ
ตำราควายไทยครบเครื่อง
ลุงลงพาทางนี้หน่อยครับ นี่ครับ นี่ถือว่าควายใหญ่อายุครับลุง ทราบอายุไหมครับ
ประมาณ4 ปี
อายุเนาะ
ประมาณ
นี่ครับ
4 ขวบ
4 ขวบนะครับ
4 ขวบ
นี่ครับนี่ฮะ ทางนี้จะเห็นชัดเลยนะครับ ความสูงเท่าไหร่ครับ
140 กว่า
140กว่าเนาะ140บวกนะครับ นี่ครับเป็นความสูงนะครับ ก็ ผิวได้แล้วลุงเนาะ
ได้ครบชุดเลย
ผิวเขาอายุ
ผิวเขาอายุทุกส่วน
ดูคอครับ ดูคอใกล้ๆนะครับนี่ฮะ ถือว่าคอใหญ่ครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ นี่ครับอก นี่ครับถุงเท้าขาว
เท้าขาว แข้งขาดี
นะครับ ถุงเท้าขาวเลยนะครับ อก ได้หมดเนาะ
ได้หมด
ครับ ถือว่าตามตำราไทยเนาะ
ถือว่าตามตลาดไทย
เนี่ยครับ ลุงได้นำเข้ามานานเนี่ยครับ
2 เดือนกว่า
อ๋ออันนี้ไปซื้อเข้ามาอีกทีหนึ่ง
ซื้อทำไม
ครับ ข้างในนี้ก็เป็น
แล้วควายขุน
ควายขุน
ควายขุนธรรมดา
นี่ครับอันนี้เป็นควายขุนเนาะ อันนี้
ไม่เห็นสวยดีมันสวยเหมือนค่าตำรา
ครับ อันนี้เข้าตำราไทย
ก็เลย ซื้อเข้ามา
ครับผม
มันน่ารักดีควายน่ารักดี
ท้ายด้วยเล่
ครับครับ
ท้ายบรรท้าย
น่าเลี้ยง เป็นพ่อควายได้
ครับเป็นพ่อควายได้เลยครับ อันนี้ ก็ FC ท่านใดที่อยาก ให้มาถ่ายควายใหญ่นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราขอลุงจุงมาที่นี้นะครับ ขอดูเต็มตัวเลยครับ นี่ครับ หน้าก็หล่อเนาะ
หรอ
โอ้นี่ครับใหญ่ นี่นะครับ
ท้ายด้วยบรรท้ายสวยหน้าอก
ผิวดีนะครับ ผิวเกลี้ยงสวย หลังท้ายเต็มเนาะลุงเนาะ
เต็ม
ครับ ถือว่า เต็มเลยนะครับ
สวย
หางก็ดีครับ หางใหญ่โคนหางใหญ่ หางยาวดีนะครับ
ไข่ก็สวยไข่ก็สวยไข่ก็สวย
ครับ รูปร่างลักษณะได้หมดเนาะลุงเนาะ
ได้หมดเลย
นี่ครับ ก็ท่านใด ถ้าอยากได้ควายนะครับเนาะ
ติดเอ
ก็ เข้ามาสอบถาม
วิ่งมาจะติดเอไปไม่ได้
กับคุณลุงเลินได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวพาชมดูรอบๆเลยนะครับ ก็แข้งขาลักษณะนี้ครับ
ดูในคอกดูในคอกมั้ย
นี่นะครับ
จบแล้วก็ดูในคอกได้
ไข่ก็ได้นะครับ ถือว่าสมบูรณ์นะลุงเนาะ
สมบูรณ์มากเลย
ครับสมบูรณ์เลยทั้งนี่ครับ
สมบูรณ์มากเลย
ระบบสืบพันธุ์
สวยดีมาก
นี่ครับ ถือว่า อกใหญ่ตัวใหญ่เลยนะครับ
ไปเนี่ย
นานๆมี
ก็ที่นำเข้ามานี่คือลักษณะมันได้เนาะลุงเนาะ
ลักษณะมันได้มันใหญ่โต
ครับใหญ่โต
ขนาดตรงนี้
ลักษณะเด่นเนาะมันมีลักษณะเด่น
เด่นมาก
นี่ครับ
นานๆเจอควายนี้
ครับนานๆเจอเพราะว่าแถวภาคเรามันก็หายากเนาะ
อาจจะมีใหญ่กว่านี้เลยแต่ก็ หายาก
นี่ครับ
ไอ้ที่ใหญ่กว่านี้ก็มีแต่มันลักษณะไม่ได้อย่างนี้
ครับครับใช่
มันเป็นลักษณะไปอีกอย่างนะ
ก็เบอร์โทรลุง
064
064
14
14
99074
99074นะครับก็เบอร์โทรตามนี้เลยเนาะ
ตามนี้เลย
ก็โทรมาสอบถาม
โทรสอบถามได้
ครับราคาครับราคา
แสนขึ้น
แสนกว่า
950,000 เอ้ย150,000
150,000
150,000
ราคา150,000ยังเป็นราคาต่อรองได้
ต่อรองได้บ้างนิดหน่อย
ครับยังเป็นราคาต่อรองได้เนาะ150,000นะครับ
150,000
นี่ครับลักษณะควายไทย
ควายไทย
ราคาร้อง
ก็เอาไปคุ้มฝูงได้เลยเนาะ
ได้เลยได้เลย
นี่ครับ
เนี่ย
อายุก็ได้ด้วย
อายุก็ได้โดยกำลังง่าย
ครับลักษณะเด่นเนาะ ก็ถือว่าเชื่องนะลุงเนาะ
เชื่องมากนิสัยดีดี
ครับไม่
ดีถึงดีมากอะ
ครับนี่ครับถือว่า
นิสัย ดีถึงดีมาก
คุ้นกับเจ้าของนะครับ
ไม่เอาผ้ามาเช็ดมัน
ไหนก็สวย
นี่ครับ ลักษณะเด่นได้หมดนะครับควาย นี่ครับสูง
โอ้ยเขาไม่ทายแล้วลูกไม่ต้องมา
สง่าเนาะ
สง่าสง่า
ร้องแยกแยก
ครับถึงสง่าครับถุงเท้านะฮะ นี่ครับลักษณะ ก็ดูโดยรอบนะครับ ก็เลี้ยงแค่ 2-3 เดือนนะลุงเนาะถือว่าคุ้นเนาะ
ประมาณไม่เกิน3 เดือน
นี่ครับถือว่าคุ้นนะครับ ด้านในก็เป็นควายขุนนะลุงเนาะ
ควายขุนธรรมดานั่น
ครับ
ขายมัดได้ไม่ขายได้เวลา
นี่ ไอ้ด้านนี้เป็นควายขุนใช่ไหมป้า
จ้า ไว้คุณ
ควายขุนที่เราขุนกันทุกวันนี้เนาะ
อ่า
นี่นะครับ ด้านใน ควายขุนมีกี่ตัวครับเนี่ย
11 ตัว
ควายขุน11ตัวนะครับก็ถือว่าอ้วนสมบูรณ์ดีเนาะลุงเนาะ
มันสมบูรณ์ดีทุกตัวเลย
อันนี้ คือเลี้ยงนี่ชุดนี้ได้เลี้ยงติดโควิดไหมลุง
ไม่ไปดูควายเลยนะ
ไม่ได้ซื้อชุดนี้ซื้อมาที่อ่าง
อ๋อชุดนี้เพิ่งซื้อมา
ซื้อมาประมาณสัก
ตะวัน
เดือนเศษ
เจอ
อ๋อเดือนกว่าก็ถือว่าอ้วนเนาะลุงเนาะ
วันก่อน
อ้วนสมบูรณ์แสดงว่า
เดือนกว่า
น้ำท่าหญ้าสมสมบูรณ์
ยาก สมบูรณ์
ครับ นี่ก็นี่ได้ควายสวยมาตัวหนึ่งเนาะลุงเนาะ
ได้ไฟเปิดมาตัว
ครับ
ตะวันก่อน
ที่ตั้งใจซื้อมาให้ไว้ขายทำพ่อโดยตรงเลย
อ๋อ
ไม่ได้ตั้งใจมาขุนเพราะควายไม่เคยขุน
ครับเพราะว่าลักษณะมันเป็นพ่อควาย
คนเลี้ยงว่าอีนี่มันหวยเลี้ยง
ครับลักษณะมันเป็นพ่อควายเราก็เลยนำควายเข้ามา
คนเข้าคนออกคนไม่
นำควายเข้ามา
ถ้าใครถูกใจ อยากไปคุมฝูงเนาะ
เนี่ยได้เลย
ก็ได้เลยลักษณะได้หมดทุกอย่าง ครับ
หน้าไปทำพ่อขุน
ครับแต่พวกนี้เราเอามาขุนเนาะ
เอาพวกนี้ขุน
ครับครับพวกนี้มาเอามาขุนนะครับนี่นะก็ระบบน้ำก็มีเหมือนกันหมดทุกฟาร์มนะลุงเนาะ
เข้าเหมือนกันทุกความ
เพราะว่าระบายความร้อนนะครับเนาะ
ใช่ใช่
ครับนี่ครับ อ๋อลองเดี๋ยวผม ชมด้านในหน่อยฮะ นี่ครับก็
นี่ก็สูงไม่ได้สูง
นี่เ
แต่ก็ควายเนื้อควายขุน
ป็นควายขุนนะครับ
เนื้อควายขุน
นี่ฮะ ก็ควายขุนของลุงเอาคู่นี้ก็ถือว่าสูงใหญ่นะลุงเนาะ
สูงใหญ่สูงใหญ่
ครับถ้า
แต่ก็ดูลักษณะมันไม่ใช่พ่อควายมั้ย
ครับ
ไม่ใช่มันเป็นควายเนื้อควายขุนเฉย
ใช่ ครับ
มันไม่ใช่ตรงนี้
อันนี้ก็ถือว่า100สูง40เหมือนกันเนาะ140 บวก
40 กว่า40 บวก
ครับ อันนี้ก็เป็น140บวกนะครับ
40 บวก
ก็ถ้าใครอยากได้ราคา ต่ำลงมาก็ยังมีนี้อีก2ตัวนะลุงเนาะ
อย่างนี้ก่อน
ครับครับนี่นะครับนี่ก็พ่อควาย ถ้าใครนำเป็นพ่อควายก็ได้นะครับ
พอได้
แต่ถ้าลักษณะเด่นก็ตัวเมื่อกี้เลย
ก็ใช่ใช่ใช่
ถ้าลักษณะเด่นคือได้ทุกอย่างเนาะ
ต้องตัวโน้นต้องโน้น ต้องตัวโน้น
แต่2ตัวนี้ก็ถือว่า140บวกนะครับ
140 บวก
ก็โทรมาสอบถามลุงได้นะ แล้วอาหารการกินลุงให้เราให้อาหารไหม
ไม่ได้ให้เลยลุงให้กินหญ้าอย่างเดียว
ให้กินหญ้าแพงโกล่าอย่างเดียว
แต่ไม่ได้อย่างเดียว
อ๋อก็ทำให้ควายอ้วนได้เนาะ
ได้
ไม่ต้องไปพึ่งอย่างอื่น
ไม่ต้องเอาไม่ลองไปพึ่งหัวอาหารเสริมอะไรเท่าที่ลุงเลี้ยงมานะไม่เคยเลย
ครับครับ หัวอาหารนี่เราไม่เคย
แต่พวก ไม่เคยให้
ครับ
ก็เห็นพวกที่เลี้ยงด้วยกันบางส่วนก็เคยให้หัวอาหารนะนี่เรามาเปรียบเทียบการระยะการเลี้ยงก็ไม่ต่างกัน
ครับ แต่ว่าหัวอาหารต้นทุนสูง
สูง
อ๋อแล้วเราเลี้ยงหญ้า
ต้นทุนต่ำกว่า
ต้นทุนมันต่ำกว่าแล้วลุงได้ปลูกหญ้าเองไหมครับ
ไม่ได้ปลูกลุงซื้อเขา
ลุงไม่เคยปลูกหญ้าเองเลย
ไม่เคยปลูกเลยซื้อเขาทั้งนั้น
แล้ว ซื้ออย่างเดียว
ซื้ออย่างเดียว
แล้วถามว่าคุ้มทุนไหม
คุ้ม
ถือว่าคุ้มเพราะว่าเราหนึ่ง
เยอะ
ไม่เสียพื้นที่
ไม่เสียพื้นที่
ไม่เปลืองน้ำดูแล
ไม่ต้องไป บัสไม่เปลืองน้ำดูแล
อ๋อครับครับ
นี่เราก็ไปซื้อเอา
อืม
ควายจะกินเฉลี่ยต่อวันนี่ก็ ประมาณ30 บาท
อ๋ออ่ะครับค่าเฉลี่ยที่ลุงซื้อหญ้ามาให้ควาย เราลุงซื้อตลอดอยู่แล้วเนาะ
ซื้อตลอด
ไม่ได้ปลูกเอง
ไม่ได้ปลูกเอง
แล้วลุงคำนวณตกวันละกี่บาทที่ซื้อหญ้าให้ควายกิน
ตก ตัว300 กว่าบาทตีเฉลี่ยแล้วตัว30 บาทไม่ต่ำ
อ๋อตัวละ30 บาท
30 บาทถึง 35 บาทต่อตัว
ต่อตัว 30 บาทถึง35 บาท
ต่อตัว
ต่อตัวต่อวันอันนี้หญ้าอย่างเดียว
ต่อวัน ยาอย่างเดียว
ก็ไม่เคยให้หัวอาหาร
ไม่เคย
หญ้าหมักอะไรก็ไม่ได้ให้เนาะ
ไม่ได้ให้เลย
อ๋อ
ไม่ได้ให้เลย
ก็อ้วนได้เนาะลุงเนาะนี่เนาะ
วันทันเขา
นี่ครับ
นะเท่าที่ลุงดู
ถือว่าปกติ
อ้วน
ถือว่าอ้วนปกติเนาะ
ปกติ
ครับแล้วต้นทุนไม่
ไม่มาก
เหมือนที่เราซื้อหัวอาหารด้วย
คล้ายๆเราเธอหาตัว30 บาท
ครับ
มันก็ตกเดือนละ900
ครับ
เนาะ 3 เดือนก็9
ครับ
3 27 ก็ 2,700 2,700เราขายควายแต่3
ครับ 2,000 ก่อนค่ะ
เดือนเรากำไรอย่างน้อยตัวละ8,000 ถึง 9,000 บาท
อ๋อเราหักค่ายาเต็มที่ 3,000เราก็ยังเหลือ5-6
ขยา 3,000
พันแล้ว
5,000แล้ว
อ๋อเราคือสูตรนี้คือตั้งแต่เริ่มเลี้ยงเลย
ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงเลย
เราคำนวณแบบนี้มาตลอด
ครับ
อ๋อ
คำนวณมาโดยตลอดเลย
คือได้แน่นอนกำไร
ได้แน่นอน
โดยที่เราไม่ต้องไปดูแลหญ้าแปลงหญ้าเราเลย
ไม่ต้องไปดูแลหญ้าไปถึงก็ไปตัดเอา
ตัดแล้วก็เอามาให้ควายเราเลย
มา ให้ควายเราเลย
อ๋อครับครับ
บางเจ้าก็เขาก็ตัดให้
อืมครับ
บางเจ้าเราก็ตัดเอง
ก็ถือว่า กำไรอยู่ได้เนาะพออยู่ได้เนาะ
อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้
ครับ
ลุงซื้อทั้งนั้นน่ะยาเนี่ย
ก็ FC บางท่านที่ติดตามผมอยู่ก็ถามว่า ถ้าซื้อหญ้าแล้วมันจะเหลือไหมเหลือเนาะลุงเนาะ
เรือ
ซื้อหญ้าเหลือ แล้วลุงเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับ
ปีครึ่ง 2 ปีละ
2 ปีเต็ม
2 ปีเต็ม
ไม่เคยปลูกหญ้าแม้แต่ไร่เดียว
ไม่เคยปลูกหญ้าแม้แต่ไร่เดียว
อ๋อไปซื้อหญ้าตลอดเลย
ซื้อยาตลอดตลอด
อ๋อ
ซื้อยาตลอด
นี่นะครับ
ซื้อยาตลอด
ก็ท่านใดที่ว่าซื้อหญ้าแล้วจะอยู่ไม่ได้นะครับ ก็ ลุงก็ซื้อหญ้าอย่างเดียว
ซื้อยาอย่างเดียว
แล้วกินหญ้าแบบอย่างเดียวด้วยเป็นหญ้าแพงโกล่าล้วนๆเนาะ
อย่างเดียวอย่างเดียว ล้วนล้วนล้วน
ก็ถือว่าขาย
ไม่ได้
ควายก็ปกติเนาะ2-3 เดือนก็ได้ขาย
ปกติ ใช่
นี่ครับจากปากคุณลุงนะครับ ก็ท่านใด นะครับเดี๋ยวเราพาชม ควายใหญ่ตัวนี้อีกโอ้โหนี่ภาพชัดมากเลยครับ
นี่ชัดมาก
โอ้นี่ชัดนะลุงเนาะ
ชัดชัดชัด
นี่ครับลักษณะเด่นเลยตาแต้มแก้มจ้ำอกอ่องนะครับ
เดี๋ยวเลย
ก็ ถุงเท้าเนาะ
ครบ
ครบเลยหน้าหลัง
ครบหน้าเลย
ความสูงก็140บวก ถือว่าเป็นควายใหญ่
ถือว่าใหญ่
ลักษณะดีเนาะลุงเนาะ
ดีดีมาก
คอก็ใหญ่ด้วยนะครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
แล้วก็ถือว่าเชื่องนะครับ
เชื่องมาก นิสัยดีถึงดีมาก นะ
ครับก็เบอร์โทรเดี๋ยว ผมลงไว้ในคลิปอีกทีนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องฟาร์ม เกษตรด้วยนะครับ สวัสดีครับ